ว่าพูดน้อยแต่100คะแนน
เอกการแสดงไง
โจลี่กับเอลี่เราสองคนมาอัดเพลงที่เกตนุชเกตนุชเจมิเน่เบบี้โจลี่เอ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 ลี่ชาลีเคลี้ยงโทรศัพท์ที่ไม่ฟังเอลี่กับเจมเต้นด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเราสตรีเบอร์เล่ามรกตสมายค่ะ
ทีมค่ะ
วันนี้พวกเรามาในเกม
Spy
Spy Fall
พวกเรานะคะไม่ได้มากันแค่2คนนะคะ เรายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
งั้นเราไปพบกับแขกรับเชิญกันเลยดีกว่า
สตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตจุดลบโพสโพสลบ
สวัสดีครับชื่อเจฟจากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาศิลปการแสดงชั้นปีที่3ครับ
สวัสดีครับเจครับวิศวะไฟฟ้าครับ
สวัสดีค่ะปิงปองค่ะ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงปี2
สวัสดีครับภูมิครับนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ดิจิตอลตอนนี้เรียนจบแล้วครับ
สวัสดีค่ะ งั้นเรามาถามก่อนเลยดีกว่าว่าทุกคนเคยเล่นเกม Spy Fall กันมาก่อนหรือเปล่าคะ
เคย ผมเนี่ยบอกเลย professional ผมเนี่ยบอกเลย professional
ว้าว
เนี่ย007ยังเรียกผมว่าพี่เลย
เฮ้ยเคยเล่นหรือเปล่าคะ
เคยครับ
ฮะ
อ๋อเป็นแบบว่าพูดน้อยแต่100คะแนน
แล้วพี่ปอคะลูก
พี่ปอคะเคยเล่นไหม
เคยค่ะ บอกเลยว่าไม่เคยแพ้ใครเรื่องเกม
อ๋อไม่เคยเล่น
แล้วพี่ภูมิล่ะคะ
ไม่เคยเล่นเลยครับเกมนี้เล่นยังไงครับเนี่ย
งั้นเราไปดู VTR กติกาเกมกันได้เลยค่ะ
และนี่คือเกม Spy Fall บอร์ดเกมที่ทุกคนจะต้องสืบหา spy เพียงหนึ่งเดียวที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้เล่น โดยการจับผิดผู้เล่นที่อาจจะเป็น spy ผ่านการถามตอบ เมื่อเล่นเกมในแต่ละรอบ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับการ์ดคนละหนึ่งใบ หากเป็นผู้เล่นทั่วไปจะได้รับการ์ดที่มีข้อมูลบทบาทที่แตกต่างกัน และสถานที่ที่ตัวละครนั้นอาศัยอยู่จะเหมือนกัน แต่ถ้าหากเป็น spy จะได้รับการ์ดที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ซึ่งผู้เล่นทั่วไปต้องถามตอบเพื่อสืบหา spy เพียงหนึ่งเดียวที่หลบซ่อนอยู่ ส่วน spy ต้องล้วงหาข้อมูลเพื่อตีเนียนไปกับกลุ่มผู้เล่น หากจบรอบผู้เล่นทั่วไปตามหา spy เจอได้รับ 1 คะแนน ถ้าหาก spy หนีรอดไปได้ได้รับ 1 คะแนน และถ้า spy ยังทายสถานที่ถูกรับไปเลยจุกๆอีก 1 คะแนน เกมเราจะเล่นทั้งหมด 3 รอบ รอบละ 5 นาที คะแนนรวมใครเยอะสุดมงไปเลยค่ะ
ทางนี้เราให้เป็นน้องเจเริ่มก่อนบ้าง
อ่า
อืม
ผมขอถามพี่สมายครับ
ค่ะ
ยากไหมครับในการมาที่นี่
ของพี่เนี่ยพี่ไม่ยาก
อ่า
หรือเรียกได้ว่าอยู่ที่นี่เลยก็ว่าได้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ต่อไปนะคะ ขอถามน้องปิงปองค่ะ
อีกแล้ว
ขอถามน้องปิงปองนะคะว่า ในบทที่หนูได้เนี่ย หนูต้องตื่นเช้าไหมคะ
ก็แล้วแต่อยากตื่นตอนไหนก็ตื่นเพราะว่า คนชีวิตคนละแบบ
น่าสนใจ
น่าสนใจ
ไม่ฟังถามต่อได้เลยค่ะ
พิจารณา
ก็ถาม พี่เจฟละกัน ถามพี่เจฟว่าสถานที่ที่จะไปเนี่ยมีรถไฟฟ้าไหมใกล้ๆผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะ ห่างจากเมืองเลย MRT ไม่น่าจะมี
ขอเชิญพี่เจฟถามได้เลยค่ะ
ตามสมัยดีกว่า
โอเค
ให้ส่งต่อให้คนอื่น ยูนิฟอร์มของคุณน่ะ
ทำไมคะ
มีกี่ชิ้น
โอ้ไม่เคยใส่อ่ะ ไม่เคยนับอ่ะ แต่ว่ามียูนิฟอร์มค่ะ
อ๋อมี
มีเป็นเฉพาะเจาะจงค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ขอถามพี่ภูมิค่ะ
เอาได้ครับผม
สถานที่นี้มีพื้นที่ใหญ่ไหมคะ
แล้วแต่ที่ครับมันก็มีแบบทั้งใหญ่แต่ส่วนใหญ่มันไม่ใหญ่มาก
น่าสนใจน่าสนใจ
ถามเจบ้างแล้วกัน
ครับ
สถานที่นี้ อะไรดี ที่อเมริกามี
เอาละ เอาละเจตอบดีๆตอบดีๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
คำถามยากนะ
อ่าน้องเจเชิญถามต่อได้เลยค่ะ
ผมถามพี่คิมครับ สถานที่นี้เหม็นไหมครับ
เหม็นเฉพาะวันที่ พิเศษ มันจะมีวันพิเศษวันนั้นจะเหม็นค่ะ
เอาละ spy เริ่มนั่งคิดแล้ว
ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
spy เริ่มแบบคิวข้อมูลแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือคิดอยู่ว่าข้อมูลแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
ประมวลผล
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
คือการจะเล่นเกมมันจะต้องคิดตามว่าแบบเอ้ยคนนี้เป็น spy หรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องเก็บรวบรวมข้อมูลของคนอื่นมาใส่หัวตัวเอง
นี่ถ้ากล้องซูมได้ไกลขึ้นจะเห็นเหงื่อแบบไหลอยู่
จะเห็นความน่าฟี่อะไรอย่างงี้
ไม่คือหนูเอกการแสดงไง
ครับ
พี่ถามปิงปองค่ะแต่ถามว่า location เนี้ย มีเกี่ยวข้องกับเงินมากน้อยแค่ไหน
โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ
ถามดีคำถามดีเลยคำถามดีเลย
ไม่ค่อยเกี่ยวมาก
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ พิรุธอะไร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เริ่มกลืนน้ำลายตัวเองเริ่มกลืนน้ำลายตัวเอง
เริ่มแล้ว เริ่มมีสัญญาณ
ในระหว่างที่ทุกคนนั้น สงสัยน้องปิงปอง ถามยูน่าน้ำเจค่ะ
คนนี้มีลุ้นนะคะคุณเจ
ได้ค่ะน้ำมึงฟัง
ถามเจละกันอ่ะใกล้ๆถามว่า สถานที่นี้ มีในแบบ มีใน เกาหลีใต้ไหม
ที่อเมริกามีไหม
โอ้
ตั้งแต่คำถามต่างประเทศ
ไปอเมริกาก็ไปเกาหลี
เขาดีอินเตอร์
ก็อาจจะมีครับ
อาจจะมีนะ
อาจจะมี
แต่เดี๋ยวมีทุกที่
เชิญนะเจค่ะ
ถามพี่เจมส์ครับ
มาได้เลยครับ
ในสถานที่นี้คนเยอะไหมครับ แต่ว่าในช่วงกลางวันอะไรเงี้ย
ในมุมมองของเราที่อยู่ที่นั่นเนี่ย ถ้าไม่ใช่งานใหญ่อะไรก็แทบไม่มีคนเลย
งานใหญ่เหรอ
ถามพี่ต้นดีกว่า
ถามใครนะ
พี่อะไรนะ
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋มคุณจำเต้นเลยเหรอ พี่บุ๋มไหนพี่บุ๋ม
ว่าไงครับผม
ที่เนี่ย ประชากรที่อยู่ในที่เนี่ย มากกว่า10หรือน้อยกว่า10หรือมากกว่านั้น
แล้วแต่สถานที่เราว่ามากกว่า10ก็มีนะเราเคยเห็น
งั้นเฉลี่ยก็มากกว่า10ไป
งั้นพี่ภูมิถามต่อได้เลยค่ะ
พอจะรู้แล้ว
หมดเวลาแล้ว
เจอแน่
เจอแน่ spy เลย
ไม่ใช่หนู
งั้นเรามาเริ่มการโหวตกันเลยค่ะ3 2 1ลืมตา
แน่
งั้นน้องปิงปองเป็น spy ใช่หรือไม่คะ
ใช่ ทุกคนอย่าโหวตหนูนะบอกตรงว่าหนูไม่ได้เป็นว่าหนูไม่ได้เป็นว่าหนูไม่ได้เป็น
มางั้นเราเปิดพร้อมกันนะ1 2 3
โอ้โหรอบนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่
ใครจะนำ
หนูจะชนะไปพร้อมๆกับทุกคน
เออ
มีหลาย
ใครก่อน
ถามว่า มีหลายสาขาในประเทศไทยไหม
มีเยอะเลย
โอ้
หลายสีด้วย
ตัวตอนนี้ spy ชนะละ
ถามเจดีกว่าเพราะพี่เอาสิ่งดีๆให้เจไปแล้ว
อุ้ยสิ่งดีๆ เอาหมด spy ให้เลย
เจคิดว่าที่เนี่ย มีผู้หญิงผู้ชายมากไหม
เท่าๆกันครับ
เท่ากันเหรอนี่เราตอบเจลูกตายนะ
เสียใจค่ะ
เจลูกตายนะ
น้องเจถามต่อเลย
ถามพี่ปิงปองครับ
แล้วแต่ตามองตา
สถานที่นี้แบบว่า
ตบตาใช่ละ
ต้องมีคิวไหมครับต่อคิวไหม
เอาแล้วรู้แล้ว
อุ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
คือแบบมันง่ายไปถ้าหนูเป็น spy หนูยกมือตอบนะ
ใช่เนี่ย spy ได้อยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครสงสัยเหรอ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปบอกเขาสิเขา
โอ้ย
ตายแล้ว
ก็ต้องมีการจับคิว ขอถาม
อ่า
เออ ถามเลยพี่
ขอถามพี่ภูมิว่าเป็น spy ใช่หรือไม่
ตอบไปแล้วไม่ใช่ฮะนี่
หยอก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 ขอถามว่าพี่ไปใช้บริการบ่อยไหม
โอ้
สำหรับโลของคุณแล้วอะ
โอ้
อืม
โลของเราเหรอ
น่าจะบ่อยไหมผมว่า
เราอยู่ที่นั่นเลยอะ
โอ้
โอ้
เออเราอยู่ที่นั่นเลย
แหม
คุณเป็นที่นั่นเลยเหรอ
เออ
โห
อันนี้หนักเลย
หนักเลยอะไร
เชิญตัดเลยค่ะ
ถามเอ้ยสมัยไม่โดนถามถามสมัยอ่ะ สถานที่นี้ มีเสียงดังไหม
เสียงดังไหมมันไม่สามารถเสียงดังได้อะเดี๋ยวมันจะรบกวนเอา
อืม อ่า
เออ
ตอบดีตอบดี
ขอถาม น้ำเจ
อืม
เออ
โดนเยอะ
จี้อยู่นะ
อยากจะถามว่าเหมือนที่น้ำเจได้เนี่ยแบบว่า ได้เงินเดือนเยอะไหม
เอาละ
เยอะเลยครับ
โอ้
โอ้ย เป็นใครวะเนี่ย
ผมรุ่นใหญ่ครับ
เดี๋ยวถามต่อ
ถามพี่คิดครับ
โตอ่ะ
ในสถานที่นี้มีการนับจำนวนของ เขาเรียกว่าไงอาชีพแบบมันจะเป็นแบบว่า มีการนับจำนวนตัวเลขไหมครับ
อ่า เกี่ยวกับตัวเลข
เดี๋ยวตัวเลข
มีนะมีตลอดทั้งวันเลยอ่ะมัน
โอ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ย spy ใครวะ
มันเริ่มลึกแล้วนะ spy สามารถตอบได้เลยเนี่ย
ใช่ไหม
เออสบายรู้เลย
คือถ้าเกิดว่า spy ไม่รู้คือ spy แบบว่ามีความรู้ที่น้อยมากแล้วอะ
โอ๊ย เวลาหมดไปแล้ว
ไม่น่าเรียนอ่ะ
เออคือไม่น่าเรียนต่อแล้วอะเฮ้ย
ไม่น่าเรียนต่อ ก็ดอกไหม
จริงดักดานอ่ะ
เฮ้ย ค่ะเชิญถามต่อได้เลยค่ะ
ถาม พี่ภูมิ
ไม่ให้ถามเราเปิดตัวเรา spy เดา
เฮ้ย
ว่าแล้วทำไม
เขาจะเอาสองคะแนนนะ
คือถ้าจะให้โหวตอ่ะคนนี้โหวตพี่ภูมิเลยอ่ะ
ธนาคารฮะ
เฮ้ย หมดเวลาพอดีเลย
คำตอบที่ถูกก็คือโรงภาพยนตร์ครับ
เฮ้ย
ธนาคารนะ
ธนาคารเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ไม่ได้นะคะ
ผมว่าอันนี้ไม่ได้อาจจะรู้แต่แรกๆนะว่า
คือถ้าเป็นหนูอะหนูรู้แต่คำตอบพี่คิมอะ
ก็มันจะแบบเวอร์
เฮ้ย
รู้ตั้งแต่ตัวเลขแล้วรู้ตั้งแต่
เดี๋ยวมันสนุกไง
ต้องลองเขาบอกว่าเขารู้กฎหมายแต่ละคนลองให้เขาเดาดู
น่าลองเดาลองเดา
ขอเดา
อ่ะลองเดา
อันเนี้ยน่าจะเป็นผู้จัดการ
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหมส่วนแป๊บนึงนะอันเนี้ยน่าจะเป็นมีนับจำนวนตัวเลขอันนี้น่าจะเป็นนักบัญชีปะ
บัญชีอ่ะ
อ๋อไม่ใช่หรอการเงินอะไรอย่างเงี้ย อะไรจะเดา
อ้าวยังไงเนี่ย
ช่วยมากเลยก็เห็นตลอดว่าเขาน้ำเป็นก็เกี่ยวอยู่ก็มองอยู่
อะไรวะเนี่ย
เธอต้องช่วย
เอาลองเดา
อ่ะให้ทายเป็นอะไร
นักธุรกิจนะ
เอาจริงปะอาการแบบการสุ่มไพ่อะหนูรู้จริงๆหนูรู้จริงๆใคร
คนสอบให้เขาอาจจะจองคนเดิมก็ได้
ดูไพ่ได้
จริงไม่ได้ดีนะ
ดีไหมดีไหมดีไหม
ไม่ดีโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะส่งให้มา
ดีกันมันมีพิรุธอีกแล้วนะ
เริ่มถาม
เริ่มเลยเริ่มเลย
สถานที่นี้
สั่งใคร
มี
สั่งใคร
มี พี่ทีม สถานที่นี้มีเยอะไหมในแบบในประเทศไทย กว้างๆก่อนละกันเดี๋ยวไป
ไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่ค่อยเยอะ
ประมาณ2.2ไปถามน้องเฟย์ดีกว่า
ครับ
ที่ location เนี้ยมีนกไหมเห็นนกชัดไหม
ชัดเลยครับ
เฮ้ยชัดเลยเหรอ
ลมแรงนะครับ
เฮ้ย
ถามคุณปิงปองครับ
ฟังคุย
อะไรทุกคนเลยแบบนี้
ในสถานที่นี้ มีคนเข้าออกตลอดเวลาไหมครับ
ก็ไม่ได้จะเข้าออกตลอดเวลาแต่ว่าก็สามารถเข้ามาได้ออกได้
ที่เดียวกันได้ไหมวะ
ขอเชิญน้องปิงปองถามต่อได้เลยค่ะ
ขอถาม พี่ ขอถามพี่ภูมิค่ะขอถามว่าสถานที่เนี้ย ในกรุงเทพละกันในกรุงเทพเนี่ย มี ใจกลางเมืองไหมหรือว่าแบบกระจายกันไป
หรือเป็นชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยหรอกลางเมืองมีไหม
กลางเมืองหรือว่าอยู่กระจายหรือว่ามีทั่วไป
อยู่ ชานเมือง แต่อยู่ในโซนเมืองนี่แหละ
ตอบได้ดีนะคะเนี่ย
ไพ่ดีบอกแล้วไพ่
ถามสมายแล้วกัน
มาค่ะ
สถานที่นี้ ตามสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ไหม
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้นะ น่าสนใจ
มีพิรุธนะคะ
ขอถามน้องเจค่ะ ไม่ทราบว่า คุณต้อง แต่งตัวไหมคะ
แต่งไหมครับ
แต่ง สำหรับเจได้ไหมคะ
ผมขอถามพี่ภูมิครับ
ได้ครับ ยินดี
ในสถานที่นี้แบบว่า เดี๋ยวไม่คิดไม่ออก
คือมันเริ่มละ
ต้องใช้เวลาในการ ทำงานเยอะไหมครับ
ใช้เวลาในการทำงานเยอะไหม
สำหรับโลที่คุณได้อะค่ะ
ได้อะไรนะ
เริ่มเร็วแล้วค่ะ
สปายน่าทำงานแป๊บเดียวไม่ใช่
บ้าบอจริง
ของเราเหรอของเราไม่ได้ทำงานนี่ เราเป็นคนเข้ามาจ่ายเงินให้ที่นี่
อุ้ย
ถามเจฟแล้วกัน
ได้เลยพี่
สถานที่นี้ อากาศร้อนหรืออากาศเย็น
โอ้
น่าสงสัย
ผมไป ที่ผมอยู่เย็นแน่นอน ที่ผมถามเย็นดีกว่า
อ่ะ
มีพวกเครื่องจักรไหม
เครื่องจักรเหรอ
อืม
มีนะแบบผ่าน
คิมถามต่อได้เลยค่ะ
ถามพี่ภูมิค่ะ
อุ้ยโอ้โหจออยู่คนเดียวเลย จริง
ขอถามว่า location ที่พี่ภูมิอยู่เนี่ย สาขาหรืออะไรทำนองเนี้ย
สาขา จำได้ว่ามีอยู่แค่สองที่ ใหญ่ๆแค่สองที่เท่านั้น
มางั้นเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าเรา
ได้อะไรบ้าง
แต่ว่าพี่คิดว่าครีม
ผมสงสัยเหมือนกัน
เพราะว่ามันมาสาขาได้ไงก่อน
เออ
ไม่บางทีอาจจะมันถามคำถามผิด
คือตอนเนี้ยหนู
แต่ว่าไม่ได้เป็น
ลังเลระหว่างพี่ครีมกับคนเนี้ยกับคนที่ชื่อ
เจใช่ไหม
นิดนึง
แต่สงสัยพี่ภูมิ
เพราะว่าอะไร
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ภูมิบอกว่าให้ดีดูตกใจ
เรามาเริ่มบทเลยดีกว่า ทุกคนหลับตา 3 2 1ชี้ได้
ผิดหวัง
อะไรนะ
คุณใช่ spy หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่าเฮ้ย
จริงไหม
เชิญคุณ spy ออกมาค่ะตอบได้เลยค่ะ
Niggas in my grill tryna phase me.
เราจับ spy ผิดไงเราจับ spy ผิดเราไป
เราจับใช่เราจับผิดคนแล้ว spy ได้1คะแนนค่ะ
สำหรับบทลงโทษผู้แพ้ของเราก็คือเต้นเพลงสตรอเบอรี่มรกต
โจลี่กับเอลี่เราสองคนมาอัดเพลงที่เกตนุชเกตนุชที่ไม่เน่เบบี้โจลี่เอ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 ลี่ชาลีเครื่องโทรศัพท์ที่ไม่ฟังเอลี่กับเจมส์เต้นด้วยกันเอลี่กับเจมส์เต้นด้วยกันสตรอเบอรี่มรกตไรไรไรแต่สตรอเบอรี่มรกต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 
สำหรับเกมวันนี้ ก็ได้จบกันไปเรียบร้อยแล้ว งั้นเรา ขอ3คำให้กับเกมวันนี้เลยค่ะ
สะใจมาก
ตรวจฉี่ด่วน
ดีมากครับ ขอข้าวหน่อย
อันนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ สำหรับความสนุกของสัปดาห์นี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ส่วนสัปดาห์หน้านั้น เรื่องการมูเตลู
เรื่องของไสยศาสตร์ เรื่องของการดูดวง ไม่น่าพลาดสัปดาห์หน้าค่ะ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ